ครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผมพ้อกันคือเก่าครับกับช่องบ่าวโสลูกอีสานครับผมช่องวิถีชีวิต แบบบ้านๆครับผม YouTube น้องไม้ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาตัดไม้ครับ ไม้อีไทยครับไม้สันไทย หรือว่าไม้ไผ่นี่แหละครับผม ว่าเฮาสิตัดไปเฮ็ดข้างบักซีดานะครับเนาะ บักซีดาฝรั่งกิมจูอยู่สวนเฮาครับผมอายุกับ8เดือนแล้วครับ8เดือนเกือบ9เดือนแล้ว ก็เลยสิเอา ผลผลิตครับผมเห็นออกดอกออกหน่วยหลายแล้วครับ ก็เลยสิเอาวันไม้ไผ่ ซุ้มนี่แหละครับ ไปเฮ็ดข้างซอยเขาครับ ถ้าเขาเอา หน่วยมันหน่วยก็สิหนักนะครับเนาะ ต้นเพราะต้นมันก็ต้นน้อยอยู่มันก็บ่ได้ สูงปานใดยันมันจองครับโพดยัน งามันสีกครับผม ก็เลยสิเอาไม้อีไทยนี่นะครับ ไปเฮ็ดเป็นข้างซอยเขาครับผมบ่ให้เขาอันนั้น อาเทีย ปล่อยเอาเขาดกเกินไปครับผม ก็สิซอยพยุงน้ำหนัก ต้นเขาพร้อมแล้วก็ เขาเอิ่นว่า ช่วยประคอง ประคองมัน กิ่งเขาบ่ให้สีกเนาะครับเนาะ ช่วยรับน้ำหนักเขาพร้อมครับผม นะครับบรรยากาศครับผม นี่ก็อากาศอบอ้าวครับ หลายมือฝนบ่ตกครับ ทีมช่วงแต่พูนแล้วครับ ว่าพายุเข้ากับบ่เห็น ซ้ำเหี่ยวจักจั่นนี่แหละ ได้พากันมาตัดไม้ครับผมบรรยากาศครับ กอไผ่สองกอครับ ตัดแล้วกอหนึ่งครับผม กอหนึ่งบ่ทันตัดครับ ได้หลายเติบครับ แต่ว่าไปนี่ก็มันลำใหญ่โพดก็สิไปพาครับพาสองพาสาม ลำใหญ่คักก็สิ ถอยออกครับ เพื่อสิได้หลายลำตื้มกันครับผม แผนเขาก็คือไปตีเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเนาะตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็เฮ็ด ใส่ข้างใส่หยังให้เขาครับผม นี่ครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม ตอนนี้ก็ สายๆครับผม แดดร้อนครับลมบ่รวงครับ แต่ว่า มีห่มบักบกให้อยู่อยู่ ดีกันครับมีห่มให้ถอยครับ ตัวแรกเขาตัดมายาวๆครับผม ตัดมายาวๆ มาที่นี่ทางออกก็อยู่ไกลเติบครับ เขาก็เลยทำการถอยครับ ถอยเอา แต่ว่าคันสิแบกไปเป็นลำยาวๆมันก็สิไปถอยอยู่นานปากทางอีกครับ เพราะว่ารถมันอันนั้นบ่ได้ เขาเอาไปยาวหลายก็บ่ได้ครับผมเพราะช่วงนี้เทศกาลพร้อมเด็กน้อยเล่นน้ำพร้อมครับ เขาก็เลยถอยใส่รถเอาครับถอยใส่กระบะใส่ รถอีต่อครับผม เพราะว่ามันก็เป็นความปลอดภัยเนาะ เด็กน้อยเล่นถ้าเทียมันเรียนมาสาดน้ำเรียนต่ำไม่ต่ำหยังครับ แทงสวงแทงหน้าเอิกมันสิเจ็บแทนที่สิได้เล่นน้ำก็สิไปโรงพยาบาล ก็บ่คือเนาะครับเขาก็ นี่ครับผม หนึ่งลำเขาก็สิถอยประมาณสองสามครับหานัง หาลังลำยาวเนี่ยก็ได้สามครับ หาลังอันก็บ่ยาวปานใดก็ได้สอง ไม้ก็ถือว่า แน่นครับผมไม้นี่ ไม้ไทยนะเพิ่นเอิ้นบ่แม่นไม้หัวครับ เอาไม้ไผ่หวกมันติดลำน้อยๆแล้วก็ กวางข้างในหลายครับผม เขาก็ถอยไปเทละ10 เทละ10ลำ10กว่าลำครับผม เอาไปหลายมันก็หนัก ไกลครับ แบกไปครับ หาเลือกลำใหญ่ๆก่อน ลำใหญ่ๆไปก่อนค่อย
พอแล้วมันหนัก
ฮะ
พอแล้วมันหนักบัดนี้พอแล้ว
นี่เขาก็เฮ็ดเองนะครับผมไม้กากบาทครับเอาหม้อข้าง เท่าไหร่แล้ว 2 4 6 8 10เอาไปให้ละ10ครับ เฮ็ดไม้กากบาทขึ้นมาเพื่อที่จะได้มัดสะดวกครับผม มัดสามหม่อง มัดเพื่อให้มันแน่นครับ เวลาเขา แบกมันจะเขาบ่หลุดจากกัน เอามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดไลค์ครับผม ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามกดกระดิ่งกด เป็นกำลังแรงใจให้ช่อง YouTube น้องใหม่ครับบ่าวโสลูกอีสานครับผมผ่าน1,000 sub เร็วๆเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนอากาศแบบนี้คันเห็นสระน้ำก็สิโตนแล้วครับ อากาศฮ้อนหลาย สงกรานต์เมื่อบ้านผู้ใดเมื่อบ้านก็เดินทางอย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพครับผม เมื่อไปหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่ครับ ส่วนผมก็มาตั้งแต่ปีใหม่พุ่นแล้วครับผม ตะกี้ผมก็อยู่ ต่างจังหวัดคือกันล่ะครับ กลับมาเอากำลังใจครับพี่น้อง เล่นน้ำสงกรานต์ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับ ผู้ใดคิดฮอดบ้านกัน บ่ได้เมื่อบ่ได้หยังกะ เอามาเบิ่งมารับมาชมครับผมบรรยากาศบ้านเฮาครับ นี่สำนีแหละครับบ้านเฮา มันไกลครับก็เลย ต้องถอยเอาครับ ทำมันยาวหลายเฮาก็ไปเกิงเดิงกลางดังครับ ก็สิฮอดไปฮอดพุ่นเฮาก็ไปถอยขึ้นรถอีกคือเก่าครับ ไม้นี่ก็เฮ็ดเองครับ เฮาได้ปุ๊บเอาก็ ขึ้นแล้วครับ หนักแน่ก็อดเอาครับ ไป ไปแล้วพี่น้อง